คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามลอกเลียนแบบ และควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ สวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวนะฮะเกมสล็อตของทาง สโบ ยี่สิบสอง กันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากับทุนหนาหน่อยท่านผู้ชมครับ มากับทุน เก้าร้อยแปดสิบ บาท มาดูซิว่าจะได้กำไรนะครับ หรือจะเจ๊งนะครับ วันนี้อยู่กับเกม JINFU XINGYun นะครับของทางค่ายโจ๊กเกอร์นะท่านผู้ชมนะที่เข้ามาแล้วอยากเล่นนะครับ ก็สามารถกดไปทางโจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็กด Ctrl F นะ search หา ชื่อชื่อนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับ และท่านผู้ชมก็จะได้เล่นกับเกมเกมนี้แหละมาครับมา เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันว่าจะเจ๊งหรือจะเจ๋งนะท่านผู้ชมครับ เออ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตนะครับแบบที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะเออสมัครวันนี้ฟรีโปรโมชั่นมากมายหลายอย่างเลยนะครับหรือจะ add ไลน์เข้าไปก็ได้นะท่านผู้ชมครับเออมา ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองมาร่วมเล่นสนุกกันเยอะๆนะครับกับสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยโควิดมันกำลังจะระบาดรอบสองแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าจะได้เขาดาวหรือจะล็อกดาวน์ก่อน แต่ทางรัฐบาลเขาประกาศมานะครับว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะท่านผู้ชมนะก็โชคดีไปนะครับ ใครนะครับที่ไม่ได้ออกไป สังสรรค์ไหนนะไม่ได้ออกไปแบบ เขาดาวไหนก็สามารถนะครับมาเขาดาวกับเกมสล็อตกับทางเว็บเว็บนี้กับเราได้นะท่านผู้ชมนะครับผมเออมากดหมุนต่อไปครับดูครับตอนนี้ ทุน เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับหมุนตาละสิบ บาทยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับตอนนี้โอเคถือว่าทุนหนานะครับแต่ผมเล่น bet น้อยยังไงวันนี้นะครับก็อยากมาลองดูกันว่าเล่นตาละสิบ บาทเนี่ยเราจะได้จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเออตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นเอ่อ พวกยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ Facebook อะไรพวกนี้เขาเอาเว็บนะครับที่บอกว่าตัวไหนนะครับเกมไหนกำลังบั๊กอยู่อะไรพวกนี้ คือไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมครับผมก็ไม่กล้าลองเสี่ยงเหมือนกันนะอันนี้ผมมา เล่นให้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่าแจกจริงหรือไม่แจกนะครับท่านผู้ชมครับก็ใครที่ติดตามผมมานานก็น่าจะรู้นะครับว่าเว็บนี้เนี่ยเขาแจกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเออเราเอาความจริงมาพูดกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะไอไปโกงเขาเนี่ยอันนี้ผมก็ อืมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ท่านผู้ชมครับเออ มีเว็บ เอ ไอ บอกนะครับว่าเกมไหนบั๊กอะไรพวกนี้อืม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามีจริงหรือเปล่าเอ้ยปราสาทราชวังมาแบบนี้เอ้ยยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับอืม ดูครับกดหมุนไปเรื่อยๆครับ จะจบที่เท่าไหร่นะวันนี้นะครับจากเก้าร้อยแปดสิบ บาทตอนนี้ลดไปเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทแล้วท่านผู้ชมครับก็เข้านาทีจะจะนาทีที่สามแล้วนะท่านผู้ชมนะบิ๊กวินหรืออะไรใหญ่ๆยังไม่มาเลยนะครับมีแต่เงินจะลดลงไปเรื่อยเลยเว้ยเฮ้ยเอาหน่อยเออนี่ อุตส่าห์บอกว่าเล่นกันสดๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมี เอ ไอ บอกว่าเกมไหนบั๊กเนี่ยมันจะลุ้นกว่านี้ อืม ทำให้เขาดูหน่อยซิว่าเออไม่ต้องมี เอ ไอ ไม่ต้องรู้จักว่าเกมไหนบั๊กเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เงินได้นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เอาหน่อยเกมนี้นะครับผมจินฟูนะ มันอ่านจินฟูใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นแหละครับ เป็นแนวจีนนะครับ เกมแนวจีนสล็อตห้าช่อง อันนี้อะไร big win ไหมตัว A ไม่ big win หรือว่าเพราะผมเพราะผมลง bet น้อยไปเปล่าวะท่านผู้ชมนะผมจะเพิ่มดีไหมวะ อ่ะเอาเป็นสักตาละยี่สิบก่อนก็แล้วกันเอาตาละยี่สิบมาเผื่อจะมาบ้างวะเออ big win มาอะไรได้รางวัลตาละสองบาทตาละหนึ่งบาทอะไรอะไรของมึงเนี่ยฮะเออ ดูครับเออก็ได้มาดีหน่อยนะตาละยี่สิบสี่บาททุยเอามาทำไมวะ เอาหน่อยเอ้ยปราสาทราชวังมาแล้วโอเคครับสามอันนี้น่าจะได้ feature bonus หรือหมุนฟรีอะไรสักอย่างผมก็ไม่ได้ศึกษานะมาดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมอ่าเป็นฟรีนะครับหมุนฟรีสิบครั้งนะครับผม free game award มายังไงนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงหมุนฟรีครับตอนนี้เออ พอได้ไอปราสาทราชวังมาใช่ไหมเราก็จะได้ทันทีนะครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ได้หมุนฟรีสิบครั้งนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเอออัตโนมัติของมันเลยนะครับถ้าได้สามอันนะ มากดหมุนต่อไปเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวครั้งหน้าท่านผู้ชมนะเอ่อจะเป็นเกมอะไรก็สามารถกดติดตามนะครับกด subscribe กับช่องช่องนี้ไว้ได้นะถ้าใครยังไม่ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับอย่าดูกันเฉยๆนะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ก็เงินของผมเงินผมจริงนะครับผม ก็ถ้าใครอยากดูจุดเริ่มต้นว่าผมมีเงินได้ยังไงนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปแรกที่ผมลงกันได้เลยนะครับผมมีเงินเท่าไหร่เองนะครับช่วงนั้นและตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินแล้วก็ถอนนะครับแล้วก็ต่อทุนมาเรื่อยๆนะครับดูครับตอนนี้ หมุนฟรีสิบครั้งขึ้นไปจากพันหนึ่งแล้วท่านผู้ชมครับน่าจะได้กำไรโอเคเดี๋ยวถ้าจบหมุนฟรีสิบครั้งเนี่ยผมจะเลิกเล่นแล้วดูครับตาสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับอ่า big win ได้มาเก้าร้อยสิบสี่บาทใช่ไหมอ่าน่าจะเก้าร้อยสิบสี่บาทท่านผู้ชมครับอ่าได้มาสี่ร้อยแปดสิบบาทเอ้าอ๋ออันนี้ big win ท่านผู้ชมมันมันไม่ได้สรุปรวมอ่าโอเคครับมาสรุปรวมครับได้มา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทรวมกับของเดิมก็เป็น สองพันสี่สิบเจ็ด บาทโอเคนะโอเคครับเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตเลิกเล่นเกมจินฟูเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมจากเก้าร้อยกว่าบาทได้มา สองพันสี่สิบเจ็ด บาทก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ